บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามน ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคคัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถชคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมหิเขเตปุมาจยันตุเทวาชระทรวิสเมยขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรจ วรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถหิตะติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกัปปะระถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัทโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปะระถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวะปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทระวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราจิตสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุจุกามะกังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวะขีลังเชตวะปริคังอินทขีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทธาวิมราจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติปายภูมิปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัทโคภควาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สิโลกามนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมสาสุทาวิปัสสนมาลาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรัตเวตโตอามันติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัมทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจะสพังอภิญญายาววคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุบุพโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวานัง ชะสหสาเหมวตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวานังสาตาคิราติสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสะสหสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวานัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาตตรัตโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปัจจิมจัตทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปุริปุริมัตทิสังทัตตรโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมานาทังสุวเนกาปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสถามายากุเดนทุเวเดนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจากกินนุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอป โอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจัคันทภูนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสตจักากัมภรสตราอาคูปายาคาสยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหสารันติทิพาทิสาปกีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชชปตา จิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานนามาสิ สุปนโตเขมมกังสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรมกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจัปหาราโทนมุจิสหสตันจัพริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวะพริงเสนังราหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสกายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปราคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปราคิตานะขันตานิปุราคิตวาอาคูมันทาวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสัมภูเทวาชรมัคขิสิขาริวะอริธกาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวะสัมมเนสิโนทัสสิเตทัสสากายาสเปนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานสาสหะโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามันตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติ ทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเศรษฐาโชตินามาจอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสสิตะอิสราอากุปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิปัญสกันหสามัทิยังเอถาคันหถาพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธรรมโวมุจิทักโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยีปานินาตรมหาจัสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวจิสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวานัสกุมาตัตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยาธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีระรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรหมชัยปสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณีธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันทกชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุกรพุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตเรนสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนัตเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนนาวสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะชัยเตเชนะโหตุเตชัยมังครังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปกคะเรภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังครังสุภพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมินทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิพุทธนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวิวาเรนตุสจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถบินทิกาสาอาราเมตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติ